ก่อนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 50 ไลค์ไม่งั้นผมจะไปยึดช่องพี่ฮัมเติล
I'm telling you
ดูเหมือนว่า พวกเราเนี่ยจะได้รับภารกิจให้มาที่ร้าน
something is not right about that.
Powley นะแล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะมีความผิดปกติที่นี่เนาะเราก็เลยอาจจะต้องมาตรวจสอบกันหรือเปล่าพี่ได้ยินเมื่อกี้นะโอเค
อ๋อ
ไป
เข้ากันเลย
ตรวจสอบแหละ
ไป let's go ครับทุกคน
ไป Let's go โอ้นี่มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็น
อ๋อ
Pizzeria เลยนะของไอ้นั้นน่ะ Five Nights at Freddy's อะ
จริงพี่
คล้ายๆกันเลยอันนี้พี่นั่งได้ไหมเนี่ยโอ้ พี่นั่ง <laughs> พี่นั่งหรือยังอันเนี้ย
<laughs> ยังนั่งได้อีกเหรอวะยังนั่งได้อีกเหรอวะ
โอ๊ยอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
โอ้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
มันคลั่ง
ไอ้นี่ก็เป็นผีเหมือนกันเหรอ <laughs> ทำไมไข่มุกตัวหมุนอย่างนั้นวะ <laughs>
โอ๊ย
เอาตายเลยเออ โอ้พี่ขาผิดรูปเลยอ่ะ
<laughs>
อะโถเอ้ยเฮ้ยพี่ต้นตัวอะไรฮะ
ฮะ มันเกิดแล้วเหรอ
ตัวอะไรตัวอะไรเดินตัวอะไรเดิน
ชิก้าขยับชิก้าขยับเอ้ยมันชื่อชิก้าหรือ
อะอะไร
ตัวชิ
ชื่ออะไรวะ
Chicken
ก้าเนี่ยลิงชัดๆด่ะลิงมันเดินแล้วมันเดินแล้ว
ไหนลิง
ไม่ใช่แค่ลิงชิก้าก็ขยับเนี่ยเป็ดเหลืองเนี่ยพี่
ไหนพี่ไม่เห็นมันเลย
เห็นไหมเนี่ยมันเดินในคาเฟ่ทีเรีย
อยู่ไหนกันนะ โอ๊ยอีอูรังอูตังไม่ใช่หรอลิง
โอ้ยไม่ใช่เป็ดไม่ใช่เป็ดนี่มันอุลังอูตัง
นี่มันลิงนี่มันลิง <laughs> อุรังอุตัง
จุกเลยจุกเลย โอ้โอ
ไอ้สโนมันนี่มันจะเดินได้ไหมเนี่ย
มาไม่ได้หรอก
มันมุดท่อได้ด้วยเหรอ
ดูท่าเดินมันดิดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องอะอะไรอะมุดท่อเหรอ
โอ้ย ชิก้ามันมุดท่อพี่มันเพิ่งฆ่าผมมาตะกี้
ไหนอี Chicken
เฮ้ยอันนี้ว้าวว้าวว้าว
ยังหาโค้ดไม่ได้เลยอะบ้าบอ
ธนาคารโคตรตลกอะ
โอ้ยตกใจพี่ต้น อันนี้คานหรือถลายเนี่ยพี่
ค่ะ เอาหน้าถลาย
โอ้โหแตกหมดเลยเหรอแตกกันทุกคนเลยเหรอ ไป นี่ไง security room
รอด้วยรอด้วย
อุ๊ย โอเคโอเคโอเคไข่มุกไข่มุกมาเร็วไข่มุกมาเร็ว
ใครมีประตูว่าไอ้นิสัยไม่ดี
ไม่รู้
นิสัยไม่ดีก็ยังดีกว่าไม่มีนิสัย
แม่งมาจากในท่อ ตกใจหมดเลย
จริงๆเลย อุ๊ยอุ๊ยหมีมัน อยู่
Nothing beats a
<laughs>
ทำไมมันโหดจังอะ
พี่เติ้ลผมเออเลยเมื่อกี้อ่ะ
<chuckles> มันโดนสองตัวเลยพี่
ไม่เดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนอีกโอ้โหแม่งหน้าตาน่าเกลียดวะเลยอีไก่นี่พี่ไม่ชอบมันอ่ะ
ไม่ไฟดับแล้วเหรอ
ไฟดับอย่างนี้เพลงขึ้นเลยแฟนับ
รู้สึกว่ามันมืดมืดขึ้นนะ
เฮ้ยพ่อครัวออกโล
วิ่งทำไม
<laughs> ตัวเด้งเลย โอ้ขาชี้ฟ้าเลย คุณ Sonarelia มีใบหน้าที่หล่อเหลา
อุ้ยหล่อจังอะ โอ้ยคุณเจอกันก็หล่อนะคะเนี่ย
หน้าตาแบบคุณไม่ควรจะมาเป็นยามแถวนี้หน้าตาแบบคุณ
โอ้โหหน้าตาแบบพี่ก็เหมือน
โอ้
ควรจะมาเป็นนายแบบ
กัน
ทำไมหน้าตาพวกเรามันเหมือนกันหมดเลยวะ
จริงๆแล้วพวกเราเกิดมาจากท้องแม่เดียวกันแฝดสาม
โอ้เราก็ตกงานกันทั้ง3คนเลยเหรอ
นรก คืออย่างเงี้ยทุกคนพี่ว่านะพวกเราเนี่ย จะต้องไปไอ้ห้อง security room แล้วก็เราต้องไปหาว่าโค้ดต่างๆอยู่ตรงไหนประมาณนี้น่าจะใช่นะคะ
ลองคลานตามท่อไหม
แม่งเกมว่า
เฮ้ยผมได้ backstage key พี่
เอองั้นเราไป backstage เดี๋ยวเดลอยู่นี่ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไปเดลพาพี่ไปหน่อย
แล้ว backstage อยู่ไหนอะเอาอูลังอูตังหาย
ตามมายังตามมายัง
โอ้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 
พี่โอ้ยกูตายแล้วแม่ง นี่เด็ก backstage ตรงนี้มานี่ backstage ดิโอเค มาหาพี่ก่อนมาหาพี่ก่อน
ไม่ backstage ได้ backstage เลยล่ะเข้าห้อง security ด้วยว้า
อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดปิดเลย
มัน
โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยเราเปิด backstage key เราเปิด backstage และได้แล้ว ไอ้เหี้ย
<laughs> เออแล้วเหรอ
โทษทีนะทุกคนพี่มือไม่ถึงเออทุกคนอยู่ไหนแล้ว
เออแล้ว อยู่ที่เดิม
มาที่ backstage กันไหม
มันอยู่ในห้อง security รู
โอ้โหแม่งผีหลอกพี่
ออริออระอาระอาระอูอาอูกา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 อูอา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 
เฮ้ยทำไมพี่เกิดตรงนี้วะ
bro ไม่ไหวแล้ว
พี่ไปหาก่อน
ทีนี้ผมได้กุญแจ storage key นี่
เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปด้วยพี่ไปด้วยเดวโอ้ยนี่ใครเนี่ยเอาไข่มุกเหรอเดวมานี่เดวเดวอยู่ไหน
มันโดนส่ง
ยัง
ถ้าตายแล้วบอกพี่ด้วยนะเดี๋ยวเรารอกันตรงนี้
ไม่ทุกคนอยู่ไหนทุกคนอยู่ไหน
ทุกคนอยู่ตรงหน้าเริ่มต้นเลยเดว
เฮ้ยมันจะมาโดนทำไมมันจะมาโดนใส่ทำไมมันจะมาโดนใส่ทำไม
ทางนี้มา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 ทางนี้
มันจะมาโดนใส่ทำไมมันจะมาโดนใส่ทำไม
ไป เดี๋ยวนะหา storage เหรอ นี่ basement
ผมเจอแล้ว
อันนี้ service นี่ได้อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดพี่ด้วย พี่อยากเห็นด้วยพี่อยากเห็นด้วย
มันมีเทปพี่เราได้เทปมา
มีอันนี้ให้ใส่อ่ะ ว้า
โอเคมันเปิดประตูไม่ได้
โอ้โห มันเปิดประตูไม่ได้แต่เราโดนแคมป์แล้วไงประเด็นอะ
ลงไม่ได้แต่มันอยู่หน้าห้องเลย
หลบ
อยู่หน้าห้องเลย
หลบเลย
เฮ้ย
มันเดินไปแล้ว
มันน่าจะท้อแล้วปะโอเคโอเคได้อยู่
ตอนนี้เราได้เทปมาเราต้องเอาเทปไปเปิดในห้องแล้ว
โอ้โห
<laughs> พี่
เฮ้ย
ไปมอง โอเคไม่เป็นไรตอนนี้วิ่งไปที่ห้อง security เลยทุกคน
มันเข้ามาไม่ได้แต่ตัวมันอ้วนเกินเหรอ
มันน่าจะขังเราเปล่าโอ้แม่งไม่ใช่แล้ว <chuckles> เดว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 อยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปหา
ห้อง security พี่
Security โอเคเดี๋ยวพี่ไปหาไข่มุกเดี๋ยวเราเจอกันตรงนั้นนะ
อีบ้าตัวบ้าอะไรวิ่งไวชะมัด
อย่าเพิ่งมาอย่า เพิ่งมาห้องสีเขียวนะพี่
อ้าว
มันมีตัวมุดท่อพี่
มันวิ่งตัวบ้าเลยแม่งวิ่งโคตรเร็วเลยอะ
เออตัวบ้าอะไรวิ่งเร็วจัดอะ
ไอ้หมาระเบิดอะไรก็ไม่รู้ของมันนั่นนะอุ๊ยมันวิ่งอย่างเร็วเลย Foxy
อ๋อมันไม่ได้จ้องผมหรอวะ ผมใส่เทปละ
ประหยัดพลังงานกันหน่อยนะจ๊ะทุกคน
ผมใส่เทปละแล้วไงต่อ2478
มันคือห้องอะไรอะ
ห้องนี้
เขาได้บอกเปล่า2478โอเคไข่มุกไข่มุกมาเร็วไข่มุกไอ้มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วโอเคเดี๋ยวเราล่ออยู่
อุรังอุตังอะ
พี่อยู่ไหนวะเนี่ย โยนดิ
หนูจะไปห้องไหน
ไม่เอาไม่เอาดีกว่า ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
แล้วพี่ยืนบังประตูทำไม
อยู่ไหนอยู่ไหนเปิดให้หนูหน่อย
อุ๊ย ตะกี้
ทุกคนอยู่ไหน
โอเคตอนนี้เราไปเจอกันที่ข้างหน้าประตู
พี่โยนเก้าอี้ได้พี่โยนเก้าอี้ได้
แต่ว่ามันล้มแค่แป๊บเดียวเองอะ โอ้ล้มอย่างนั้นอย่าล้มเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะลองดูอุ๊ยมาแล้วพี่มีอาวุธแล้วว่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้หมายถึงว่าพี่จ่าย5 Robux ไปแล้ว
พี่จ่ายไปแล้ว <chuckles>
โอ้โห มาเรามาห้องนี้กันทุกคน
มันมาดิ โยนใส่เพื่อนได้เปล่า
อุ้ย
ห้องไหน
อะไรๆๆ
ไปห้องไหน
นี่มา
Basement เออ Security เอาเร็วกดเลยเร็วกดเลย
เปิด
ไป โอ้โอเค
โอ
เออเออ้ โอ๊ยห้องนี้พี่จำได้มันจะมีผีไหมเนี่ย ไม่หรอกมั้งพี่น่าจะคิดไปเองโอ้โฮมีซากคนอยู่
ทำไมมีศพวะ
ฮัลโหลโทรหาโอ๊ยกินอาหารได้ด้วยอร่อยจัด
นำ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 
อุ๊ยแม่งผีหลอก
อะไร
อะไรอะ
อะไรวะ
ไม่มันไม่ใช่ผีแต่มันเป็นหนู
โอ้นี่ไงเทปเดวเราได้เทปมาด้วย
โอเคมันต้องบอกอะไรเราอีกแน่เลย
ฮัลโหล Ratatouille
ไม่ใช่
อุ๊ย
แค่หนูตัวเล็กๆไม่ใช่แค่หนูตัวเล็กๆ
อุ๊ย โอ้น่ารักชะมัดเลยน่ารักมากเลยล่ะโอ้ my god
ไหนล่ะนั่นหนูเหรอ
อ้าว
อุ๊ยมีหนูยักษ์ว่ะ
<laughs> ไปดีกว่า
อุ๊ย
เราต้องเอาเทปไปใส่ที่เดิมป่ะพี่
มันมาดิ มันเจอสุดยอดเก้าอี้พลัง้แห่งเก้าอี้โอ้
โอ แบบนี้ วายโดนทุกอย่างเลยโดนทุกอย่าง
โฮแม่งพี่โดนผีหลอก <giggles>
โอ
เลย
้
โดนหมดเลยโอ้โหหนีเสือป่าจระเข้กูตายดีกว่า
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว พี่รู้แล้ว <chuckles> พี่รู้แล้วเกมเนี้ย โอ้โฮ
โอเคหนูจะวิ่งไป
7771
7771
ตอง71ตอง71โอเค
เออตอง71ห้องอะไรเนี่ยห้อง Basement นะ อันนี้ไม่ใช่ Basement เหรออันนี้คือ Basement ไม่ใช่เหรอ
พี่
ฮะ
ดูตรงนี้ก่อน
โอ้โห
อุ๊ยตายแล้วผีหลอก
โอ
โอ้โฮพี่โยนขนาดนี้
้ย
ไอ้บ้านี่สิ
อุ๊ย
แม่งมาจากไหนวะ
โอ๊ยอีไก่เนี่ยพี่ไม่ชอบมันเลยอ่ะไม่วิ่งเลย
ว้ามันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอุลังอุตังอุลังอุตังลิงอุลัง มาจากไหนนักหนาว
พอเถอะ
พี่มา
นะ เลิก jump scare ได้แล้วไม่กลัวแล้วเนี่ยมันจำเยอะเกินเนี่ย
มันบั๊กหรือเปล่าเอาชนโอ้ตูดโยกเลย
น่าจะบั๊กนะ โอเคโอเคว่าน่าจะบั๊กนะ
อะไรวะเนี่ย
คนหนึ่งไปก่อนปะ ไปก่อนเดี๋ยวพี่โดน
เฮ้ยเอาแล้วมันล่วงมาได้ <laughs> ผมเปิดเลยนะพี่
เปิดเลยเปิดเลย
Part Service Room
กุญแจของอะไรอ่ะ
โอเคเราก็ต้องกลับขึ้นไปข้างบนอยู่ดี
มันโอเคมันล้มมันล้ม อุ้ยอีตัวบ้าโอ้โห
มันมายืนพุงนำนมอะไรอยู่ตรงนั้น
หนูว่ามันบั๊กอีกแล้วนะพี่
<laughs> อุ้ย
แล้วแต่ว่าไอ้หมาบ้าดิ
เอาไงดีพี่ เอาไงดีพี่
พี่มันมาไม่ได้หรอกมั้งนี่ไงมันไม่รู้เรื่อง เฮ้ยอย่าดันพี่
ผมได้ยินเสียงใครตาย
ไปออกเกมดีกว่าทุกคน
ไปพี่ผมไม่ไหวแล้ว
ไป
ผมอยากไปห้องต่อไปนะแต่ผมไม่ไหวแล้วว่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคนสำหรับเกม Roblox เกมนี้นะคะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะก็ตอนนี้พวกเราแก๊งตาตกขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ลาไปก่อน
บาย
bye bye
<chuckles> บ๊ายบาย
บา ย
bye วู
โอ้
้
เหนื่อยมากเกมบ้านี่
อะไรวะน่ะ